ไพบูลย์โพสต์รูปกระต่ายใส่ชุดนักศึกษาพร้อมโชว์วุฒิปวส เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้มีดราม่าไปแล้วสำหรับนักร้องสาว กระต่ายพรรณนิภาได้ออกมาเผยว่าตัวเองเรียนจบปวสแล้ว โดยกระต่ายพรรณนิภาบอกว่า คนสงสัยว่ากระต่ายยังเรียนอยู่ไหม วันนี้กระต่ายจะมาให้คำตอบ กระต่ายเรียนจบปีนี้ค่ะ จบปวสบริหารธุรกิจนะทุกคน ตอนนี้กำลังหาที่ต่ออยู่ค่ะ ส่วนปวช กระต่ายก็สมัครไว้ตั้งแต่ยังไม่ทันดัง เรียนระบบทวิภาคีแล้วก็เรียนกศนไปด้วย จบมาก็เลยต่อปวส เรียกได้ว่างานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับ เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว อาทิเช่น ยินดีด้วยค่ะน้องต่าย ยินดีด้วยนะหนู เอาความสำเร็จมาตบปากคนพูดมาก หนูวางตัวดีมาก สวยเก่งครบเซตจ้าน้องกระต่าย แล้วก็มีคอมเมนต์สงสัยว่ากระต่ายไปเรียนจบตอนไหน เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากด้วยเช่นกัน อาทิ รุ่นเดียวกับฉันไปจบปวส2ตอนไหนวะ เรียกได้ว่ามีทั้งคนแสดงความยินดี และมีทั้งคนสงสัยว่าไปเรียนจบมาตอนไหน อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า แต่ล่าสุดทางด้านสามีของกระต่าย นายไพบูลย์แสงเดือน ก็ได้ออกมาเผยภาพของกระต่ายใส่ชุดนักศึกษา พร้อมวุฒิปวส ระบุว่า น้องเรียนจบปวส เรียนแบบทวิภาคี เรียกได้ว่าหลังจากนั้นก็มีดราม่าต่อทันที หลายคนยินดีแต่หลายคนก็ยังสงสัย เรียกได้ว่าแต่ละคนก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปจ้า